สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ได้เวลาข่าวกับ Anews Time อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เจอกันรัวๆ เพราะว่าแอดมินไม่ได้จัดรายการสดนะครับ พาคุณภรรยาไปฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้าก็เลยมาจัดรายการเป็นคลิปวิดีโอนะครับ โดยแยกย่อยเป็นกลุ่มต่างๆนะครับ อ่ะมาถึงคิวของคนที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วแต่เงินไม่เข้า รวมถึงคนที่ได้รับสิทธิ์แล้ว ในการตรวจสอบสิทธิ์รอบใหม่นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามามากมายเหลือเกิน บางท่านก็ถามทุกวัน บางท่านก็ถามวันละ3รอบ ทั้งใต้คลิปทั้งหลังไมค์ว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่จะได้เงินวันไหนนะครับ เอาเป็นว่า ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าท่านโฆษกประกันสังคมแจ้งว่า ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนระหว่างการดึงข้อมูลของคนที่จ่ายเงินผ่าน Shopee Pay นะครับเพื่อมาคัดกรองตรวจสอบเนี่ยคาดว่าน่าจะประมวลผลแล้วก็อัปเดตได้ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน ทีนี้คำถามที่บอกว่าแล้วจะโอนเงินได้เมื่อไหร่สำหรับคนที่ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านไปแล้ว ตอนนี้คงจะพูดในลักษณะเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นว่าอย่างเร็วก็คือในช่วงสัปดาห์หน้า นะครับ อย่างเร็วก็คือในช่วงสัปดาห์หน้า ส่วนอย่างช้าก็ขยับไปอีกสัปดาห์หนึ่ง ซึ่งแน่นอนแล้วครับ ถ้าเรายึดตามที่นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งว่าให้เร่งเยียวยาเนี่ย มันก็อาจจะล่าช้าเพราะคนที่อยู่ใน 13 จังหวัดแรก โดยเฉพาะ 10 จังหวัดแรกที่ได้สิทธิ์ไปแล้ว แล้วรอเดือนที่2เนี่ย มันก็ยังไม่มีกำหนดออกมา เพราะมันต้องรอให้การโอนเงินของคนที่เพิ่งจะได้เดือนแรก ให้มันผ่านพ้นไปซะก่อน ถึงจะมีการโอนรอบที่2 ซึ่งก็คิดว่า ถ้าประกันสังคมทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ การโอนเงินทั้งเดือนแรกของ 19 จังหวัดหลังที่เพิ่งประมวลผลใหม่กับ 10 จังหวัดแรก รวมกับอีก 3 จังหวัดที่เพิ่งจะได้เดือนแรกแล้วได้เป็น 2 เดือนเนี่ยนะครับ ก็คาดว่าทั้งหมดนี้น่าจะจบในเดือนกันยายนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ แล้วทีนี้ ย้อนกลับไปถึงคนที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 333940 ได้รับสิทธิ์แต่เงินไม่เข้า บางคนก็เริ่มที่จะได้รับเงินแล้วนะครับ เช้านี้ บางท่านแจ้งเข้ามาแล้วว่าได้รับเงิน ตกหล่นแล้ว เพราะว่า ได้สิทธิ์มาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาแต่เงินไม่เข้า เพราะว่าบัญชีมีปัญหาก็ไปแก้ไขไปดำเนินการ แก้ไขให้มันถูกต้องนะครับ วันนี้ก็มีหลายท่านที่ได้รับเงินแล้ว เพราะนั้นของใครที่ยังไม่ได้รับเงินก็มีหน้าที่เดียวนะครับ ท่านไม่ต้องไปทบทวนสิทธิ์ตรวจสอบบัญชีธนาคารของตนเองเท่านั้น นะครับ ไม่ว่าบัญชีเก่าบัญชีใหม่ไม่ว่าผูกพร้อมเพย์ไม่ผูกพร้อมเพย์ท่านต้องไปไล่เช็คให้หมดนะครับ บางคนเนี่ยเงินไปเข้าบัญชีเก่าที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็มีนะครับ เพราะนั้นก็ไปสอบถามทางธนาคาร แล้วก็เอาบัญชีธนาคารของตนเองเนี่ย มาไล่เช็คให้หมดเลยนะครับ ทีนี้คำถามอีกส่วนหนึ่งที่ท่านผู้ชมที่อยู่ใน 16 จังหวัดหลังที่เพิ่งจะล็อกดาวน์ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับ ถามว่าแล้วจะได้เงินเยียวยากี่เดือน คำตอบตอนนี้คือได้เดือนเดียวนะครับ แล้วคำถามต่อไปอีกว่าแล้วมีโอกาสที่จะได้ 2 เดือนไหม ก็ต้องเรียนแบบนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านศบคชุดใหญ่ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้อำนวยการเนี่ย นะครับ เขาจะนัดประชุมกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ที่10 สิงหากันยายนเพื่อ ประเมินนะครับเพื่อประเมินมาตรการในช่วง14วันในรอบ14วัน แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่านะครับมีการคาดการณ์กันว่าอาจจะมีการพิจารณา ไม่ต่ออายุพรกฉุกเฉิน หลังจากสิ้นเดือนกันยาไปแล้วนะครับขึ้นตุลาเนี่ยก็คือ จะไม่ต่ออายุพรกฉุกเฉินแล้วจะเอากฎหมายของพรบโรคติดต่อฉบับใหม่ที่กำลังปรับปรุงกันอยู่เนี่ยนะครับประกาศออกมาใช้ควบคุมการแพร่ระบาด ของโควิด -19 แทน แล้วทีนี้อีกอันนึงที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพิจารณาว่าจะเยียวยาเพิ่มเติมหรือจะ เยียวยาใน16จังหวัดหลังเนี่ยจาก1เดือนเป็น2เดือนหรือไม่เนี่ย มันมีข่าวว่าทางด้านศบคเนี่ยอาจจะพิจารณาลดพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มลง จากตอนนี้29จังหวัดก็จะลดลงมาเหลือ10จังหวัดเหมือนเดิม10จังหวัดก็คือ10จังหวัดแรกครับกรุงเทพมหานครนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสก็คือ10จังหวัดนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะต้องดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายวัน ยึดตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายวันนะครับถ้าอยู่ในเรทที่แบบ 300-400 ขึ้นไปแต่ละวันเนี่ยนะครับหรือ 200-300 ขึ้นไปในแต่ละวันเนี่ยก็อาจจะถูกจัดเรทอยู่ใน10จังหวัดสีแดงเข้มนะครับแล้วทีนี้ ทางท่านที่ปรึกษาของศบคนะครับเป็นนายแพทย์ท่านหนึ่งผมจำชื่อท่านไม่ได้ เมื่อวานนี้ท่านก็ได้ให้ข้อมูลว่า ตอนนี้อาจจะเป็นในช่วงขาขึ้น ของสายพันธุ์ใหม่ คือการระบาดรอบใหม่อาจจะเป็นช่วงกำลังขาขึ้น ทีนี้มันมีผู้ติดเชื้อแฝงที่เช่นอาจจะการตรวจโควิดยังเข้าไม่ถึง ในกรุงเทพเนี่ย รายวันตอนนี้ยังรายงานกัน 3-4 3 ถึง 5,000 แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเป็นหลักแสน ซึ่งเราไม่รู้ว่าการทำงานเนี่ยมันเป็นเพราะว่ายังไม่ได้ตรวจหาโควิดหรือมันเป็นเพราะว่าศบคปกปิดตัวเลขเหมือนตามที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์อันนี้ก็ต้องฟังเหตุและผลทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้น การเยียวยาโดยส่วนตัวของแอดมินถ้าดูจากข่าวที่ออกมา โอกาสที่16จังหวัดหลังจะได้เยียวยา2เดือนเนี่ยต้องบอกว่าน้อยมากนะครับ รวมถึงการจะเยียวยาในรูปแบบลักษณะของมาตรา3940ทั่วประเทศเนี่ยก็น้อยมากเช่นเดียวกัน กลับกันในคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมบอกว่า เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานายกสั่งกระทรวงการคลังให้ไปหามาตรการให้ไปเพิ่มมาตรการ ดูแลช่วยเหลือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการคนละครึ่งเพิ่มเติมและก็นำมาเสนอเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้แล้วนะครับ การเยียวยามาตรา 39 33 39 40 ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยก็คงจะอยู่ในกระบวนการประมวลผลคัดกรองในส่วนที่ลงทะเบียนไปแล้ว แล้วก็ อยู่ในกระบวนการของทบทวนสิทธิ์ทีนี้จะขยาย จะเพิ่มเติมกลุ่มไหนให้ทบทวนสิทธิ์เพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เนี่ยยังไม่มีเพราะฉะนั้น ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับเพราะนั้นทำความเข้าใจว่าใครที่ จะได้ 2 เดือนใครที่จะได้1 เดือนนะครับ แล้วคนที่อยู่ใน3จังหวัดหลังก็ดีหรืออยู่ใน10จังหวัดแรกที่สมัครและจ่ายเงินที่เพิ่งจะประมวลผลเสร็จนะครับวันที่1ถึง10สิงหาเนี่ยแล้วท่านตรวจสอบสิทธิ์เมื่อวัน2วันที่ผ่านมาปรากฏว่าได้รับสิทธิ์เนี่ย บางท่านสงสัยว่าแล้วจะได้2เดือนด้วยไหมก็ได้นะครับโดยยึดพื้นที่จังหวัดนะครับ ไม่ว่าท่านจะตรวจสอบสิทธิ์ผ่านวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรถ้าท่านตรวจสอบสิทธิ์แล้วขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์แล้วหากว่าท่านอยู่ใน13จังหวัด นะครับ13จังหวัดก็มีกรุงเทพมหานครนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสและก็3จังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยา13จังหวัดนี้ไม่ว่าท่านจะตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเมื่อไหร่ผ่านตั้งแต่สิงหาหรือเพิ่งจะมาผ่านกันยาท่านจะต้องได้2เดือนนะครับ แต่การโอนเงินรอบแรกท่านจะได้เดือนเดียวก่อนก็คือได้ 5,000 ก่อนนะครับส่วนเดือนที่2ก็รอพร้อมกับ ชุดแรกที่เขาโอนไปเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับก็มา ทำความเข้าใจให้กับท่านผู้ชมได้เพิ่มเติมสำหรับกลุ่มที่อยู่ในข่ายที่จะได้รับการเยียวยานะครับว่า อะไรอย่างไรส่วนหลังจากนี้ความคืบหน้าความชัดเจนเรื่องวันโอนเงินเรื่อง การประมวลผลการทบทวนสิทธิ์อะไรอย่างไรนั้นเดี๋ยวก็ค่อย มาติดตามแล้วก็มารายงานอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ทราบในโอกาสต่อไปนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นขอให้ทุกคนตั้งสตินะครับดูว่าตัวเองอยู่จังหวัดอะไรสมัครและจ่ายเงินตามกรอบระยะเวลาที่ภาครัฐกำหนดไหม นะครับถึงจะเข้าใจสถานะของตัวเองไม่ต้องไปเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาคุยครับ ถ้าท่านไปเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาคุยไปเอากลุ่มเปราะบางมาคุยท่านก็จะสับสนเพราะการเยียวยาของภาครัฐตอนนี้ท่านจะต้องมีมาตรา33นะครับ33 39 40เท่านั้น ถ้าไม่มี3มาตรานี้ต่อให้ท่านมีบัตรสวัสดิการ 4-5 ใบท่านก็ไม่ได้รับสิทธิ์ นะครับ เข้าใจตรงกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจแอดมินจะมาสรุปให้ฟังสวัสดีครับ